สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือครับพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์กับเฮ็ดโอวันเสาร์ก็คือเก่าล่ะครับผม มาตัดบักเขียไว้ขายครับพี่น้อง ตัดบักเขียไว้ขายนะส่งลูกค้าครับผม วันเสาร์นี่เถ้าแก่ผมเอาหลายครับ ประมาณ มื้อนี้ได้ขายประมาณยี่สิบตันแล้วครับผม เมื่อวานนี้ก็ตัดเบิดมือครับมื้อนี้ก็ตัดอีกครึ่งมือครับพี่น้อง โอ้เมียเอเล่เลยครับผม ตัวเขียนได้เงินเขาตะละบาทพี่น้องเอ้ยเมียล่าหลาย แม่ก็ยกบักเขียขึ้นรถแล้วครับนะ ขึ้นรถแจกกลับบ้านแล้วครับผม บักเขือเทศของประเทศอิสราเอลนี่ได้ขายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ากินแทนข้าวครับผม นี่เขาเจ้าจะไปใส่พวก แฮมเบอร์เกอร์เหรอครับผมเฮ็ดแยมเหรอครับ ปั้นแล้วก็ราดขนมปังกินแล้วครับผม อยากให้อันบักเขือเทศ อยู่เมืองไทยเขาได้ขายดีคืออิสราเอลเด้ครับพี่น้องมีเขาใดก็ได้ขายเบิดครับผม นะครับได้ขายเอาดีเอาแท้ว่าพี่น้องมื้อนี้ มาตัดบักเขียกับร่องนึงก็ได้ประมาณหลายสุดก็สิบบล็อกแล้วครับผมร่องน้อยสุดก็เจ็ดบล็อกครับพี่น้อง มาครับมาเบิ่งกันครับผม ขอมัน ผือครับ ผ
Okay, yo, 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 yo.
ม
Let us take video.
ผมมาตัดบักเขียนะครับวันนี้ครับพี่น้องนี่ครับผม ตัดบักเขีย ตัดบักเขียไปขายครับบักเขียใหญ่ครับ บักเขียใหญ่ที่แฮมเบอร์เกอร์พี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ได้ตัดแซงที่แล้วครับผมตัดขาย ห้าม ห้ามให้อัน ขวดมันล้นครับพี่น้อง นะครับห้ามให้ขวดมันนะ <laughs> เออ เออว่าไทยผสมลาวเลยนี่ เออว่าให้ขวดมันล้นครับผม เออว่าให้ขวดมันล้น เพราะว่าถ้าขวดมันล้นนี่มัน ไม่งามครับนะครับ ที่แหละครับพี่น้อง ทำมันจะหน่วยไงได้เลยพี่น้องเอ้ยเขียกันเลย เออว่าไทยว่าแข็งเลย เดี๋ยวครับไปให้งานประเทศดีเซลกับเบิ้งเด้อครับผม เออ นี่ครับ เขียตัดออกจากสวนเด้อพี่น้องเบิ้งนะครับแต่ละร่องโอ้ได้หลายบล็อกเลยครับเนี่ย ร่องนี่ได้อยู่ประมาณสิบบล็อกแล้วครับพี่น้องนะครับ เขียตัดได้ไหมพี่น้องเขียตัดได้ไหมนะครับผม ออกจากสวนครับโอ้แต่ละร่องนี่ก็ได้ประมาณ สิบบล็อกแปดบล็อกแล้วครับผม หลายครับพี่น้อง ร่องนี่ก็ได้อยู่ประมาณแปดบล็อกครับ แต่ว่าบักเขียมันก็ขี่นั่นแหละครับผมตัดขายหลายรอบแล้วพี่น้อง ตัดดีประมาณสิบเที่ยก็ได้โลแล้วครับเนี่ย มื่อนี้ก็ออเดอร์หลายก็ออเดอร์ครับผม นะครับ บักหลายเลย บักเขียตามมานี่ก็เลย อันนี้บัตรละใบแล้วครับเนี่ย บัตรละใบแล้วเมียอะไรละบัตรละใบเมียวะ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่ได้หยุดบ่ได้พักบ่ได้ฟังเสีย
เออ เมียยังคักเลยวะ
นี่พักเลยมื้อนี้
โอ้ เบิ่งเอาครับพี่น้องบัตรละใบแล้วตัดบักเขียเมียแล้ว ล่าละ
ลาแล้วครับ
เป็นไงเป็นตะมาว่าอีกงานอีเสียวนะบอกพี่น้องเขาด้วยนะ
ถามว่าถ้าคนยังบ่มีก็คนมาอยู่ เออคนยังบ่มีหยังคนมาอยู่
<laughs> ว่า
พอได้สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ครับ
เออไว้สั่งเนี้ยสั่งตัวอยู่ดิ
อืม
เห็นแล้วครับพี่น้องโอ้บักหลายเลยครับเนี่ยตัดขายบักหลายกันแล้วมื้อนี้ก็เลย มื้อนี้เฒ่าแก่ผมได้ขายบักเขียหลายก็แล้วครับพี่น้อง ประมาณ ยี่สิบตันได้ว่ามื้อนี้ วันเสาร์ที่ขายวันเสาร์ อยู่อิสราเอลในเกษตรกรในรวยครับผม เบิ่งแม่เขียเทศแล้วครับนะ นะครับ นี่ตะลูกใหญ่เด้อครับผม เขียเทศอิสราเอลตะลูกใหญ่ลูกงามครับผม เมื่อแต่ละลูกก็โอ้งามแต่ว่าบักเขีย เขียใหญ่ใส่แฮมเบอร์เกอร์นี่เขาเจ้าตัดบ่ให้ขวดมันล้นครับผม ถ้าบักเขียเขาเจ้ากินเล่นนี่ปิดหน่วยเอาครับพี่น้อง อันนี้อาศัยว่าเก็บ เก็บไว้ขายได้โดนได้นะที่ว่าบ่ให้ขวดขวดมันล้นนะครับผม มันที่งามน้ำหนักตื้มกันครับ แต่บักเขียบางพันนี่ปิดลูกขายครับผม แต่ว่านี่ก็ ตัดทั้งขวดเลยครับบักเขียใส่แฮมเบอร์เกอร์ครับผม คนไหนพี่น้องโอ้บักหลายเลย คิดว่าให้เกษตรกรของประเทศอิสราเอลรวยมีเงินมีทองเลยพี่น้อง บักเขียที่เขาเจ้าก็เป็นราคาพร้อม โลนึงก็อยู่ประมาณ เก้าเช็คสิบเช็คขึ้นบ่ครับผมเป็นเงินไทยก็ประมาณ ร้อยพอละครับถ้าสิบเช็คก็เลย นะครับที่ตัดแล้วเราก็ยังมีหน่วยสุกแดงครึ่งด้วยนี่ นี่ครับผม อีกสองมือก็ได้มาตัดอีกที่เก่าครับนะ จากน้อยก็เอาขึ้นรถเลยพี่น้อง จากน้อยก็เอาขึ้นรถ ไปแก้เขาลงแพ็คแล้วครับผม นี่ครับผมมีภาพเบื้องล่องที่อันตัดแล้วแล้วครับ ตัดแล้ววันนี่นะครับผม ตัวอีกสองมือมาตัดได้ที่เก่าครับนะครับ มันก็เริ่มนา เริ่มมีเนื้อสุกเนี่ยแล้วครับผม แต่ว่าตัดซี่ก็ ต้องฉีดยาอีกจากมือก็เลยมาตัดไม้ครับผมฉีดยาเร่งสุกครับ คุณพี่น้องบักหลายเลยครับผม ชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ เบิ้งดูพี่น้องแต่ละร่อง แต่ละร่องได้บักหลายเลย ต่ำสุดเจ็ดบล็อก หลายสุดก็ประมาณสิบบล็อกเลยพี่น้อง ถ้ามันสุกหลายก็ได้สิบบล็อกครับผมนี่ครับนี่ตัดหางเลี้ยวไหมนะครับ หางเลี้ยวไหมกับมีหน่วยแดงจริงครึ่งครับผม พี่น้องงามบ่ครับเขียเทศของประเทศอิสราเอลครับผม เดี๋ยวอยู่ประมาณสิบนาทีนี่แก้เข้าลงแพ็คแล้วครับพี่น้อง นะครับ อีกหน่อยขึ้นรถแล้วครับมัน นี่แหละครับรถเกียร์บักเขียกันเลย ตัดบักเขีย เครื่องมือกับเมียล่าเด้อพี่น้อง ล่าแล้วถึงน้อยก็ขึ้นรถแล้วถามมาแล้วไปโอ้มาแล้วไป เฮ็ดได้เมียวะเนี่ย
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
โอ้เมียล่าเล่นวะ
เมื่อยละ
วันวันโอ้
เดี๋ยวก็กลับแล้วครับนี่
โอ้ยแม่กลับไปพักแล้วบ่
เดี๋ยวก็ขึ้นโอเคกลับห้องแล้วกลับแคมป์แล้ว
โอ้กลับลงแพ็คเออกลับห้อง
แม่น ยังสเมื่อยก่อนจักหน่อย
เออ บอกวัยรุ่นบ้านเฮาดูไปแต่มาเฮ็ดงานอีเสียวบ่เนี่ย
มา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  จะมาอยู่ดอก
ลำบากบ่
ก็บ่ปานใดดอก
เออ
พอเฮ็ดอยู่
ก็บ่เฮ็ดอยู่บ่ไก่สิบ่ใครก็เฮ็ดให้เฮ็ด
ครับ แม่น
มันที่บ้านเฮาอยู่บ่
อืม เฮ็ดไปซั่นล่ะ
เออ
พอเฮ็ดลองมาโลดมาโลด
เออ นี่บ่าวสกุลนะครับเนี่ยบ่าวสกุล <laughs> บ่าวสกุลคนรอครับ
อืมรอรอ
นี่แหละครับพี่น้อง การใช้ชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล เลยพี่น้องเขาแก่ผมโอ้ได้ขายไปเคลียร์หลายครับผม ดูนะครับเบิ่งครับในโกดัง ประมาณยี่สิบตันแล้วครับนี่ <coughs> ได้ขายเอาหลายเอาแถวว่าครับผม นี่ครับแม่นเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับที่บ่ให้เกษตรกรของประเทศอิสราเอลรวยได้ง่ายครับผม นะครับเบิ้งรถเขียเทศแต่ละมือเขาได้ครับได้ขายมันครับผม นี่ก็ยี่สิบตันผม เกษตรกรบ้านเขาเจ้าก็รวยตัวครับผม บ้านเขาอย่างเกษตรกรนี่แต่เป็นหนี้เป็นสินครับ เกษตรกรของประเทศอิสราเอลเขาเจ้ารวยเอารวยเอารวยเอาครับผม จ้างแรงงานไทยแต่ละเดือนก็เป็นเงินไทยก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นครับต่อเดือนครับ ถ้าอยู่บ้านเขาประเทศอยู่บ้านเขาที่จ้างในบ่นะครับพี่น้อง บ้านเขานี่จ้างแรงงานไทยไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับผม นี่เขาจ้างนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าเกษตรกรเขาเจ้ารวยครับผม